ท่านประธานผู้ถนอมรัก ตอนที่สาม ปัง ปัง นายพาเธอไปโรงพยาบาลคนที่เหลือให้ค้นต่อไป ครับ ขอบคุณ ที่นี่ ฉันรู้สึกไม่ใช่ว่าฉันยังไม่ตายหรือว่ากำลังฝันอยู่ ฉันตายไปแล้วและเกิดใหม่อีกครั้งแต่ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน ภาพตอนนั้นคือตอนที่เคซีกาวแม่เลี้ยงของฉันแอบขายฉันให้แก๊งโจรลักพาตัว นอกจะเป็นโจรลักพาตัวแล้วพวกเขายังเป็นขโมยด้วย แต่ในขณะที่แผนการของพวกเขากำลังจะสำเร็จ พวกเขาได้ให้ฉันกินยาปลุกอย่างแรง หวังว่าจะฉลองกัน แต่ไม่นึกว่าคนของสกุลฟู่จะพบร่องรอยก่อน จึงทำให้ถูกจับยกแก๊ง ชาติก่อน ฉันไม่ได้รู้สึกตัวเร็วขนาดนี้ ตอนที่ฉันตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่โรงพยาบาลแล้ว และรู้แค่ว่ามีคนช่วยชีวิตฉันไว้ พร้อมกับจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด ที่แท้นี่ก็คือความจริงในตอนนั้น สมบัติของสกุลฟู่อยู่ในยางรถตู้ของพวกเขา ฉันได้ยินพวกเขาคุยกันตอนที่เมา ฉันจะบอกข้อมูลที่ฉันรู้มาจากข่าวในเมื่อชาติที่แล้วให้นาย เพื่อเป็นการขอบคุณที่นายช่วยชีวิตฉัน เข้าใจแล้ว แต่เธอไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่า รอให้เรื่องนี้จบเมื่อไหร่ ฉันจะตอบแทนเธอเอง ไม่ต้องหรอก ฉันแค่อยากตอบแทนที่นายช่วยชีวิตฉันเท่านั้น ถ้าไม่มีนายคืนนี้ฉันอาจจะไม่รอดก็ได้ น่าแปลกอ้อมกอดของคนคนนี้ให้ความรู้สึกปลอดภัยจัง เป็นเด็กผู้หญิงที่แปลกดี ตอนที่สี่ คุณเหยียน คุณฟื้นตัวได้พอสมควรแล้ว สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ ค่ารักษาของคุณมีคนชำระเรียบร้อยแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันกลับมาอีกแล้ว เครซี่ จอน สวรรค์ให้ฉันกลับมาแล้ว ชาติที่แล้วพวกแกฆ่าพ่อฉัน และแบ่งเอาสมบัติของสกุลเหยียน ชาตินี้อย่าหวังว่าพวกแกจะทำได้อีก ใคร นายคือ กาวินฟู่ ทำไมนายถึงอยู่ที่นี่ ยายนี่ไม่เหมือนกับตอนที่อยู่โรงแรมเลย เป็นเพราะฤทธิ์ยาสินะ คนอื่นอาจจะถูกหลอกง่ายๆ แต่ฉันไม่เหมือนกับพวกนั้นหรอกนะ เธอไปเอาข้อมูลมาจากไหน ฉันไปตรวจกล้องวงจรของโรงแรมแล้ว พวกเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องของสมบัติเลย และเท่าที่ฉันรู้ เธอก็เพิ่งถูกพวกเขาซื้อมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ไม่มีโอกาสที่จะได้ยินพวกเขาคุยกันเรื่องสถานที่ที่ซ่อมสมบัติเด็ดขาด ฉลาด สมกับที่เป็นคุณชายฟู่เลย แต่ว่านะ คนเราตอนที่ควรแกล้งโง่ก็ต้องแกล้งโง่บ้าง ยักไหล่ ฉันก็แค่อยากตอบแทนที่นายช่วยชีวิตฉันไว้ แต่ถ้านายตอบแทนกับตอบแทนกันด้วยความแค้น ต่อไปถ้าเกิดเจอเรื่องแบบนี้อีก ฉันก็ควรต้องคิดแล้วละว่าจะจริงใจกับนายดีหรือเปล่า ปากดีเอาเรื่องเลยนะ นะ นายจะทำอะไร จริงใจจนฉันซาบซึ้งเลยล่ะ นึกอยู่แล้วเชียวว่าเธอต้องรู้ว่าฉันเป็นใคร ตอนที่ห้า จะบอกให้รู้ไว้เรื่องหนึ่งนะ ใกล้มาก อะไร เมื่อกี้เธอ เหมือนคนบ้าเลยล่ะ นาย แกล้งกันเหรอ กินสิได้ยินว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็น เมื่อกี้ยังแกล้งกันอยู่เลย ทีนี้มาลอซื้อใจกันด้วยข้าวกล่อง กล่องเดียวเนี่ยนะ แต่ แต่ว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นห่วงฉันด้วย คนจะเป็นคนดีละมั้ง ชาติที่แล้ว ตั้งแต่คุณพ่อเสียไปก็ไม่มีใครใยดีฉันอีกเลย เมื่อกี้ยังโวยวายอยู่เลย ตอนนี้ดันทำหน้าเหงาหงอยเชียว เด็กผู้หญิงคนนี้เจออะไรมากันแน่นะ หมอนี่เห็นฉันเป็นแมวหรือไง ขอบคุณสำหรับอาหารนะคุณชายฟู่ ที่นายพูดจาดูถูกฉันเมื่อกี้ ฉันจะทำเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน กวินฟู่ ต่อไปให้เรียกชื่อฉัน ฉันชื่อสกาเล็กเหยียน ยินดีที่ได้รู้จัก ชื่อเพราะดีนะ ยินดีที่ได้รู้จัก